ฮะ มา วันนี้เราว่าจะพาพี่เอมิลี่นะคะ มาปั่นจักรยานค่ะ แต่พี่เอมิลี่ไม่มายอมมาปั่นจักรยานนะคะ จะฝึกไม่ใช้ล้อแล้วนะ ฮะ รถมาเราต้องหยุดก่อนนะครับ ฮะ อืม อืม
Mama.
ไป รถไปแล้วลูกไป โอ้โหดูดอกไม้นะคะ สวยมากเลย ไหนคะ ก้มไปไหนคะ อ๋อไม่ใช่ของเราลูกไม่ใช่ของเรานะ ดูดอกไม้ดูดอกไม้นะคะ ยามเห็นไหมไม่ใช่นะคะ ลูกของพี่ๆของน้องเขาค่ะลูก นะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ดอกไม้สวยเราต้องไม่เสียงดังนะคะ ลูกตรงนี้เป็นหลุมฝังศพของเด็กๆนะคะ ดูตรงนี้ดอกไม้
Nee. Ja, Fien komt er voor.
อาซามันถ่ายรูป แก๊กแก๊กดูป๊าป๊าลูกดูป๊าป๊าค่ะ
Hallo, kijk eens.
ฟินฟินเอ้ย ไปต่อค่ะ ไปแล้ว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  ก้ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปเร็วๆ พร้อมหรือยัง ฮะ สนุปฮะ ถ้าเธอยังหนูยังดื้อแม่ไม่ให้กินขนมแล้วนะ นั่งลงค่ะ ไปนั่งลง นั่งลงฟินนั่งลง นั่งลง นั่งลง Mooi zitten นั่งลง ฟิน นั่งลง ใครนั่งลง ใครไม่นั่ง แม่ไม่ให้กินซุป
Snoep.
อ่ะ นั่งลงยัง เวลา
Snoep.
ขนมอยากกินขนม อร่อยไหมอร่อยไหมเอมิลี่แซ่บบ่ เออแซ่บจ้า น้องเอมิลี่กินอะไรคะ ชิปส์นะ ไหนน้องฟินกินอะไรครับ ช็อกโกแลต อร่อยไหมแซ่บบ่ล่ะ ย่าชิม proeven เรามาปิกนิกนอกบ้านใช่ไหมคะ ฮะวันเรามานั่งตักอ่ะช็อกโกช็อกโกโอ้มาใกล้มากเลยลูก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆเรา กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เราต้อง กินก่อน
Je moet al niet meer zitten op die bank.
ฮะ
Vol chocolade hier.
เรามานั่งตาก แดดกัน
Deze dingen ook hier. Hier. Ah, waarom chocolade?
กินหมดแล้วเหรอ
I don't know.
อร่อยอร่อย อร่อย อร่อยมาก พูดสิ เอมิลี่ อร่อยมาก ไป
Waar is
เอาวางไว้เดี๋ยวแม่จะเก็บค่ะ เอาวางไว้ตรงนั้นนะเดี๋ยวแม่จะเก็บใส่ถุง
Alright. Oh.
หมดแล้วเอาไปดู water ไป
โอ้ยอย่าบีบนะลูกอย่าบีบนะหมดละ
ไปดูน้ำ
อย่าไปใกล้มันเด้อ เออ มองดูอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันจะตกน้ำนะลูก
จริงๆ มานั่งอาบแดดกันนะคะ
Is that all?